ตั้งแต่ใช้ใช้อาดีตั้งแต่ ตั้งใช้อาดีตั้งแต่ทำใบ
ค่ะ
แล้วก็ตอนทำดอกก็ใช้มาตลอดเลย แต่ใช้ปริมาณที่น้อย
อืม
ค่ะ ใช้ใช้ คือ ในความที่เคยใช้มาหลายปีอะเนาะ
ครับ
เราก็มั่นใจว่าเออเขาช่วยอะไรได้หลาย ๆ อย่าง เสริมให้เราดอกดอกอะไรเงี้ย การติดลูกหรือว่า ดอกตัวเมียอะไรเงี้ยช่วยช่วย เรามีความมั่นใจแบบนั้น แล้วก็ ผิวเนี่ยค่ะ เราสังเกตหลาย
นะ
ๆ สวนน่ะ ที่เขา
สวยน่าซื้อ
ใช่อ่ะ ที่บางบางสวนน่ะ ส่วนใหญ่ที่จะแดงอ่ะ แต่ของเราผิวมันจะเป็นลักษณะเป็นประมาณเนี้ย
อ
ทุกปีที่เราใช้อ่ะ
ืม
ผิวเราก็จะสวยแบบนี้
สวยค่ะเนี่ย
ใช่ นอกจากว่าถ้ามันมีปัญหาเรื่องท็อปลงหรือว่าเราเอาไม่อยู่อากาศสวิงอะเราถึงจะมีปัญหาเรื่องผิว
เก่ง
เพราะโดยปกติผิวเราจะไม่เพี้ยนเลย
อืม ความหวาน หวาน หวานมากเลยนะคะเนี่ย ถือว่าหวาน
พอตอนหลังใกล้เก็บเนี่ยใส่สองร้อยซีซีต่อน้ำพันลิตรเอง
อ๋อ อา อาดีเราเนี่ยนะคะ
ใช่อ่ะ
อืม
ตอนทำดอกใช้แค่ร้อยเดียว
อืม
ตัวอื่นเราก็ปรับลดน้อยลง
ค่ะ
อย่างตัวยาตัวอื่นๆตัวฮอร์โมนตัวอื่นเราก็ปรับลดน้อยลง
เราก็ใช้ ใช้ผสมกับของเรา เราก็ไม่ได้ว่าใช้ของเราตัวเดียว
ใช่อ่ะ
เราผสมได้ทุกตัวเหมือนกัน
ใช่ ใช่ ใช้ได้ทุกตัว แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้อะไรเยอะมากมาย
คือทุกตัวลดลง
ก็ลดลงค่ะ
ใช่ไหมคะลดลงจากที่เคยใช้เยอะ เราก็ใช้น้อยลง
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า เหมือนกับว่าเราเปลืองตังค์กับตรงนั้น เราก็ประหยัดไปได้อีก ใช่ไหมคะ
ใช่
ตรงนี้เพราะว่ามี
ใช่
อาดี เข้ามาช่วย
ใช่
อืม
มัน ถ้าเป็นการทำใบอะรอบต่อรอบของการทำใบอะ ใส่อาดีไปแล้วใบมันจะแตกได้เร็วขึ้น รอบมันจะชนเร็ว
อืม
เราต้องใช้ปริมาณที่พอเหมาะด้วย ถ้าทำใบมันต้องสามร้อยถึงห้าร้อยต่อพันลิตรเงี้ย
ใส่
ฉีดใบแล้วมันจะแบบแตกยอดนี้ยังไม่ทันได้แก่จัดเลย
อ๋อ คือเราไม่ ห้ามใช้เกินอัตราใช่ไหมคะ?
มัน ในในในความเป็นเราที่ใช้อ่ะ
ค่ะ
มันเหมือนแบบว่า เอ้ย เราใช้แล้วเราประมาณเนี้ยเราโอเคแล้ว
อืม
แต่ว่าถ้าจะให้ดีกว่านี้ ถ้าจะลองแบบ เป็นลิตรอย่างเงี้ย เราก็ยังไม่เคยใส่ เราก็ว่าเอ๊ะใส่แค่นี้เราก็มันก็โอเคแล้ว
เราโอเคแล้ว เรา เราเรา
ใช่
อ่า เราจะพูดว่าไงอะคะ เราโอเคกับตรงนี้
ใช่
เราพอใจกับตรงนี้ ใช่ไหมคะที่ใส่ในปริมาณน้อยขนาดแบบนี้
ใช่ใช่ ใช่อ่ะ ใช่อ่ะ
อืม แล้วก็ช่วยประหยัดต้นทุน
ใช่ แล้วตัวนี้ ธรรมดาปกติเมื่อก่อนอ่ะ ที่เราไม่ได้ใช้อาดีอ่ะ
ค่ะ
เราก็จะต้องใส่จิ๊บ
อ๋อ
ตั้งแต่ถ้าถ้าถ้าเราทำทำยืดช่ออะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะต้องใส่จิ๊บเพื่อให้ช่อมันยืดเร็ว
ค่ะ
แต่เราทุกวันนี้ตั้งแต่เราใช้อาดีมาประมาณเจ็ดแปดปีแล้วมั้งเราไม่ใช้จิ๊บ
อืมตั้งแต่ใช้อาดีมา
เราใช้อาดีแทน
เจ็ดแปด ปี เราก็
ไม่ใช้ฮอร์โมนอื่น
ไม่ใช้ฮอร์โมนตัวอื่นเลย
ใช่
ก็คือใช้อาดีเป็นหลักเลย
ใช่
ก็พูดพูดง่าย
ใช่เป็นไร
ๆ นะคะเนาะ โอ้โฮ แล้วก็ลูกสวย ผิวสวยค่ะ
ผิวผิวยอมรับเลยว่าผิวสวย ก็ลูกน้องยังบอกว่า น่าจะเป็นที่เราอ่ะใช้อาดีมากกว่า
แล้วก็
ผิวเราถึงได้โอเค
ลูกน้องเขาอยู่กับสวนเขาจะรู้เองนะคะ
เปรียบเทียบ
เขาจะเปรียบเทียบได้เขาจะเห็น
ใช่อ่ะ
เห็นงานเห็น
เปรียบเทียบกับแปลงอื่นเป็นไงบ้าง
ผิวผิวบางบางส่วนบางทีมันจะแดงเงี้ย ถ้าอย่างอย่างของ แปลงใกล้เคียงเงี้ย ปัญหาในในในเวลาเราฉีดเนาะเราก็ฉีดฉีดกิ่งละอองมันก็ลงดิน
ค่ะ
ก็เข้าใจว่ารากก็คงได้กินด้วย
อืม
ถ้าไปวางบนโต๊ะนี่จำลำไยตัวเองได้ไหม
ได้อะ <laughs> เพราะผิวมันจะ
เอกลักษณ์
<laughs> รวมรวมกับเจ้าอื่นจำได้เลย
จำได้อะเพราะผิวมันผิวมันสวยผิวมันเหลืองมันจะแบบ
อืม อืม
เหลืองธรรมชาติ
อืม
มันไม่ได้ใช้กำมะถันบางส่วนเขาต้องใช้พวกเอ่อแมงโคเซปอันนี้ไม่ได้ใช้
อืม
ใช้ฮอร์โมนธรรมดาไม่ได้ไม่ต้องใช้แมงโคเซปขัดผิวหรือว่าอะไรเลย
อืม
ผิวมันก็จะนวลแบบนี้
ใช่ แล้วมันหวานด้วยนะคะ แล้วเนื้อเยอะด้วย
กำมะถันมันก็เป็นเคมีนั่นแหละ
ค่ะ
ถ้ามันเหลืองเพราะว่าเป็นสารธรรมชาตินี่มันก็ดีอ่ะดี
ถ้ากำมะถันนะถ้าเป็นกำมะถันนะคือซีกหนึ่งมันจะเหลืองแต่อีกซีกหนึ่งมันจะมันจะแดง
อืม อืม
มันจะเป็นมันจะเป็นสองข้างเงี้ยค่ะ
เหมือนเขาจะแพ้แพ้สารเคมีอยู่เหมือนกันไอ้เปลือกลำไยเนาะ
ใช่อะมันอ่อนอะ
ไม่ไม่พองไม่พองตลอดทั้งลูก
ใช่ถ้าอย่างเงี้ยเราใช้เราเราเราจะพลิกไปข้างไหนก็แล้วแต่เราก็
อืม
ของเราก็เหลือง
อืม
มันก็สวย
นวล
ใช่
ไซส์นี้ถือว่าเป็นไงบ้าง
ถ้าถ้าอย่างเงี้ยก็โอเคอะแต่อันเนี้ยลำไยมันเหมือนแบบว่ามันมีในช่อหนึ่งมันมีหลายดอก
อืม
ปีนี้ลำไยทำทำยากเนี่ยอย่างเงี้ยลูกเล็กมันก็จะมีดอกมันมีดอกหลายรุ่นนะ
เดี๋ยวมองดูลูกเล็ก ดูเนื้อลูกเล็ก
ครับ
ดอกแรกดอกสองดอกสาม
อืม
นี่ก็เนื้อเยอะนะคะ
เนี่ย
ลูกเล็กแต่เขาก็เนื้อเยอะ
ใช่แล้วเม็ดนิดเดียวหนึ่งช่อมันก็ต้องมีคัดออกบ้างนะมันจะเป๊ะทุกกัน
โอ้ เม็ดน้อยด้วย
ใช่
ถ้าจัดเกรดล่ะอันนี้เป็นเกรดอะไรเนี่ย
ใช่อ่ะ อันนี้มันเป็นกลายเป็นร่วงไปแล้วค่ะอย่างเงี้ยต้องเด็ดออกขายร่วง
อืม
เนี่ยค่ะ เม็ดนิดเดียว
ใช่อย่างเงี้ยกินอร่อยกว่า
<chuckles> ข้าวเหนียวเปียกลำไย
<laughs> เนี่ยเก็บลำไยสดๆเนี่ยทำ
ถ้า ถ้าเราไปขายที่ลงลงเขาให้ราคายังไงเขาจัดเกรดยังไง
เราไม่ได้ไปขายลงอ่ะอันนี้เราขายให้ลงลงเราขายตั้งแต่อยู่ในสวนละ
อืม
ลงเขาซื้อโดยรวมเขาก็ปกติทั่วไปราคาเหมือนเดิมคือเขาก็ซื้อเดี๋ยวนี้ลงจะตัดเกรดแข็งหนึ่งสองสาม
อืม อืม อืม
ส่วนใหญ่ปีนี้ลำไยในสวนชาวสวนทำทำแบบค่อนข้างที่จะแย่มาก
อืม
อืม
ต้นทุนก็แพงตอนนี้ต้องหาวิธีการลดต้นทุนเอาถ้าเราเราก็แย่เราก็ต้องลดเอา
อืม
แต่ปีหน้าก็แบ่งไว้ลำไยส่วนหนึ่ง